สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน
ไปดีพี่น้อง
สุบองสุบอนสาวเสือแดงสิพาไปทางเนาะไป
ตามไปแหย่ห้ำผู้บ่าว
<laughs> ตอนนี้กำลังย่างออกแต่เฮือนพี่น้องเฮ้ย สิไปล่าอึ่งเฮ้ยอึ่งเห็นเสือแดงเลยก็พอแห้งแล้วได้ดิ
เออมันสิดีใจอดๆแล้วอึ่ง
บ่ได้สิไปเปลี่ยนได้ตัวนี้
เออไปไป
เปลี่ยนเสือซะก่อนเด้อ
อึ่งมันยิ้มเปื้อแล้วมันเห็นชาวแสดง
เออ เออ
ไปพูดตอนนั้นม่วนม่วนกันกับพี่อา
เออ ม่วนบ่
ดอนได้ม่วนก็ดอนนั่น
เอา เอาถั่วนั่นเด้
ฟัง กันดอนได้ม่วนนะดอนนั่นเด้อชวนไปนะ
เฮ้ยคือผลสิมาเลยเฮ้ย
แต่กูยากนะ
ตกก็ได้ทำได้ก็เอา
มืดครึ้มมาแล้วนะนี่
ไป
เออบ่ได้หายนะ
เต็งถือแหละ กินน้ำกันนี่แหละไปโลด
ยาดอกโทรศัพท์ฟ้าไปเพิ่ม
โทรศัพท์เต้นคือบอกไปจากบ้าน
ถือธงยางเหรอดิ
เด้งเอาโทรศัพท์ก่อนนะ
เฮือนต้อยหลอกบ่
เออเต็งหลอกคุณก็มีกุญแจ
ไปไป
ว่าคันเต็งมือน่ะเต็ง
นี่ก็เฮือนคือเฮือนของนางพี่น้องเอ้ยของนอกของนอกของน้ำมันยังบ่มีดอก แต่ว่านางนอนหน้าตอนนี้ มาบ้านก็ไปยากแล้วนะเฮ้ยขาป่าเนาะ จักสิขาวดอนได้แล้วมันบ่มีป่าแล้วทางนากวัดป่าลุง แม่ ทางนั้นก็เป็นเดินวัดแล้ว แต่ว่าขั้นบ่มีห้องน้ำนี่ลำบากได้ เออแหงเต็กนางเป็นคนสะดวงอีกโอ้ย เต็งบอกให้ไปผ่าไปป่า คือว่าอะไรเงินคำเนาะพี่น้อง
เงินคำหายากน้ำใจหาง่ายเงินคำหายาก
น้ำใจค่ะ <laughs> เงินคำหาง่ายน้ำใจหายากบ่ ต้องคำว่าลงหน้าลงหลัง
สบายดีพี่น้องสำหรับน้องคำน่ะ ใจดีแต่หาเงินยาก
ยาก
เขามาอีก
<laughs> กลับมายังไง
โทรศัพท์บ่เต็ม
เออเออเออขับมาทำการอีกคือเก่าเฮ้ย
เขามาอีกแล้ว
เออเอาเสี่ยวเขาไว้แล้ว <laughs>
หัวแต่เขามาเลยเลยอะ
ไปทางไหนบัดนี้เตี้ย
แหละมาทางงานแหละ
หน้าไผ
หน้าเต็งไปแล้ว
นี่แหละย่างออกทางใดติงวะ
หน้าโอราน
เออไปย่าง พี่น้องหาก็มาคุดเวิ้งหน่อยๆพ่ออึ่งเลยพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มคือมานไว้แถวเฮ้ยมาคุดน้ำกันนี่เฮ้ย แถวนี้ คุดมา
แต่ให้อึ่งมันอยู่ในได้
เด้นะเด้นะ <laughs> บ่เคยเห็นอึ่งเสี่ยวกับปุ้ย ขนาดเห็นแล้วบ่เลย โอ้ย นี่พี่น้องนี่ แม่น้องแก้มบุ๋มมานเลยพี่น้อง เสี่ยวสิมานคือกันอยู่บ่เนาะ โอ้ยพาละไงของเฮาก็ได้ อือ มันคือลงเบิดอันนี้เลยแท้ โอ้ย
ลูกแห่งกระเต็ก
ปลาลุง ของเฮา
เฮ้ย
พี่น้องเสี่ยวกับมันอีกแล้วพี่น้อง นี่อ้าโธ่ คุดอึ่งยามเดือนเก้าเดือนสิบพี่น้องเอ้ย เอาหน่อยไหมเฮ้ย
เละอีบ่เฮ้ย
เออ
กูตะเพงเลย
ได้คนละโตเป็นควนของเฮ้อหากลับมา
โอ้
เออพังว่าวนี่มีเนาะเฮ้ยเนาะ
แต่มันก็สิมีอยู่ของโหมันดุดมาใหม่เลยมันไหลมาใหม่
อือ พอมันมาใหม่จังวะ
มันบ่ได้อยู่เลิกเลย
เออ
ถ้ามันแดดนะมึงยา
เออ เตี้ยก็ได้เลยเด้นะ ตัวหนึ่ง วิธีขุดอึ่งพี่น้องเอ้ยสำสาวหน้าเป็นถง สำสาวหน้าเป็นไห่ขุดไห่ ฮักก็ได้คนละโตสองโตปะลุงเลย ฮักก็มาเนาะ
ทำ
ลอยเลยพี่น้องเอ้ย สบายดีพี่น้องลอยแล้ว
เสี่ยวได้ได้จากโตเลยเฮ้ย
สองโต
ปวดเอายังไงเลยเนาะ
ขุดจกน้ำโตไปตาขุดขางโน้น
พูดไป
เปลี่ยนกันบ่
มันเบาดิ มันเบาแต่มันเข้า
โอ้ยเหนื่อยเลย เอาผมก่อนไป
ขับไปรถเฮ้ย อืม มันลอยมาใหม่บ่
อืมลอยมา
เออ
มาพูดน่ะเดี๋ยวสองโต
เออ
ไปทางใดบ้าง
ว่าเบิดน่ะสองสามคนนะฮะก็ได้อึ่งสี่โตพี่น้องเอ้ย ขุดอึ่งไปขุดอึ่งมาพี่น้องพ่อเห็ดปวก ใส่เฮ้ย
เล่น
เออ เก็บเอาหน่อยแม่เตี้ย
ขุดบึงอื่นก็
อืม
เฮ้ยบุมีคือออกน้อยเธอเห็ดนะ
สองจุ่มนี่บ่
อืม
เฮ้ยทางหลังมึงพุ่นกำลังเป็นตอพุ่น
ใช่
น้อย นี่มันย่างมาเบิ่งด้วยนะ
ใช่
ให้ได้นะน่าจะคล้องมองเขาขุดอึ่งนะ
เออฮันเดนฮันเดนกำลังจูมเลย
อ๋อ
ทองมิกบริเห็นเลย
เก็บอันนั้นไหม
เก็บเอาเก็บเอา
เอาจกขุดแล้วนะ
เด็ดเอาเจ้าคุดมันดับค่ะ
ไปว่าเฮ้ย
เอาใช้สิบอกว่า มันหมุนมันเลยเก็บว่าไม่หนุ
เก็บเอาโลด
เก็บใส่
เก็บรถตัวนะ
อุ้ยเห็นมันคือออก
หาเนี่ยมึงดู
นี่โละไปทางนี้หนด
ขึ้นทางเทิงเลยเนาะ
บ่นะทางหลุมก็สิมีคือกันของมันเคยออก
เออเออ
อืมอืมทางหลุมก็ได้
ไป เฮ็ดยังออกอยู่ได้ พี่น้อง เมื่อยแห้ง ลมสิจับแหละตอนนี้
อะไรใครย่อย
มาขุดอึ่ง
ม้อยกระหล่น
โอ้โห ป้า บ่ไหว
จานแห้งเลย
หากระได้อึ่งสามโตหูบ่พี่น้อง จนสิเป็นอันอื่นแล้วตอนนี้นะ โทรเอารถปาติตึกมาหาเต้งเด้อเฮ้ย
มึงจะปวดไ
ตึ้งตึ้งตึ้งวะ
พี่โวดพี่โวดพี่โวดส่งแล้วนี่เมื่อยแห้งเลยพี่น้องเลย
โอ้ยทงกันทงกระเหียพี่น้อง
ทงมันเป็นยังไงนะ
ทงขาด
โอ้ อย่าหาวเด้อ มีลูกสั่งลูกมีหลานสั่งหลาน
แม่ เป็นได้ละ
เมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยเสี่ยวว่าเป็นอะไรล่ะวะซะ
แม่นว่าเสีย ตัวเรียโลคนอื่น
ขอบมุกขอบใจเด้อพวกเอาอึ่งไปให้แม่ยายจื้นปิ้ง พอ พอน้องมิกพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาอึ่งไปให้แม่ยายปิ้งยายจื้นปิ้งมื้อนี้
โอ้ย
มาคุดกับเพื่อสิได้แบบนี้แหละป้าลุงเอ้ยเมื่อย เมื่อยแท้เมื่อยว่า สิบโตน่ะก็ถือว่าสาวได้ให้หน้าเป็นไห่เนาะสมมติว่าคุดปีนได้เป็นไห่
ยาวหนูเอาหนูเลยนะเฮ้ย
ไห่หน้านะ โพดอะไร จนสิเป็นอันอื่นแดดก็แดดยุงก็หลายพอยุงปะลุง
ก็ยานขี้เดือนดิ ตีนขี้เดือน
สีสวอยแหละปะลุง
ปีละคุดทางใดสั่ง ใช่อยู่
เมื่อยแห้ง ยุงก็เยอะมาก โอ้ยสีน้ำละไปย่างมันหก
ให้มันงามโลด
เห็นผู้ใดได้ทางใดน้ำไป น้ำไปเขากอไผ่น้ำลาดอะบ่
แม่เขาสิคุดทางไหนมันหก
มึงดู เตี้ยเอ้ยเห็นอยู่บ่เฮ้ย
บอบอบอ
ได้จากโตแล้ว
บ่ได้
ว้าย
บดหยุกมันเลยบ่
<laughs> เอากำน้องคำได้จากโตน้องคำได้ตัวเดียวบ่
แม่เขาจะ
หาก็ได้อึ่งสี่โตพี่น้องเอ้ยรวมแล้วนะ เพราะกับเมียเขาเจ้าดังเนี่ยได้พี่น้อง <laughs> เมียกับขี้โมกโป่งแล้วพวก
เมื่อย
เมื่อยแห้งอะไรพี่น้องเอ้ย
แต่บอกว่ามีอื่นเลย
จักแห้งบ่แห้งเจ้าเอ้ยสาวว่า
เมื่อยน้ำพุอื่นอยู่แล้ว
โอ้เห็นแต่ป่าไม้เพื่อนนวลนวล แดดแดดกับบริยูจะเป็นศาสตร์ชีวิตมนุษย์มาหน้าฮะพี่น้องเอ้ยคันบ่หากับบริกิน เห็ดนั่นได้แหละ เกิดมาแล้วก็ได้ แดดหลังสู่ผ้าหนาสู่ดินสำคัญกับเกี่ยวขาวพอ สำคัญกับดำหน้าพอ จุกกระจุยพอ
แน่ อีโม
เห็นแล้วเฮ้ย
เออตัวใหญ่
ไปนะแม่ไปน้ำปลาเตี้ยนะแดง <laughs> ไปอีกแล้วน้องคำไปอีกแล้วพี่น้อง
เตี้ยขึ้นมาใช่ปะ
ปูน ปาเตี้ยมานไปหาปาเตี้ยอย่าคุดขวามคุดกายเด้อเฮ้ยเด้อ มันมีเลยซุมโตอย่าคุดขวามคุดกายได้ สิได้อึ่งได้
ให้มันไปให้มันไปไข่เฮ้ย โตคือโตร้าย
เมื่อยพี่น้องเอ้ยของน้อยได้ค่ะก็ได้ตัวเดียว ของน้อยปลาลูกปลาเต่ามาพี่น้องให้ป้าสนีเอา
เอาได้
ได้อีกแล้ว อุ้ย
งาน
เสี่ยวกูได้ได้ดูเถอะวะอ้าวน้องคำกับมาอีกเลยป้าลุงผมเห็นเห็น เออของน้อยก็เริ่มสิตึงเลยเด้
ตัดหญ้าของน้อยกัน
โอ้ยอย่ากวด
เฮ้ยระวังซับข้อกันนะเฮ้ย
เออเบิ้ง
มาใกล้กันหลายเฮ้ย
เฮ้ยเบิ้งนั่นสิได้เป็นสิบอะไรได้เฮ้ย
จ้ากันแล้วเออ
อ้าวตัวตัวใดหาได้หกเลย
เออ
เจ็ดทั้งนางคำเลย เนาะ พี่มาแม่มานำขาวพี่พี่ มาพี่ เออ <laughs> รับผู้คุดไว้นะ
ไปเจ็บไปโตเลย
โอ้เอาคุดคุดคุด เจ็ดแปดตัวแล้วว่าซ่านเวิงเดียวนะ
นี่จะบ้าอุ้ม
อืม เอาเห็นพร้อมกันบ่เฮ้ย
เออ
ป้าโทษจะ
ทำคุดมาบ่เหาะได้หนิ
ป้า คุดให้มันหอดเด้อเฮ้ยเด้อ ร้อยคุดไว้เด้อตีร้อย
ขุดไว้เขากระเพาะไว้
ท่านหมองมันเด้มันก็มีท่านหมูมีหมองนะคุดจนตาเดี๋ยววนดูนกับไร
โอ้ยเสี่ยวเอ้ยว่าคันได้แน่น่ะละเสี่ยว
เฮ้ย ตัวละคำ
สอง
แน่ใต้ผมคุดแล้วนาง
<laughs> พ่ออีกสิบเถื่อตีนาง
คุดเข้ามาแจ้งเลยเหรอ
อืม
โอ้ยเมื่อยเด้พี่น้องเลย
ว่าลิงคน
ลิงโคตรบ่ได้ ก็ได้บ่เล่นโคตร ม่วนและคันใดนะบ่ยักเหนื่อย
ทางเดี๋ยวนะกอนกระแดงหน่อยนะ ห่วย มันพ่ออีกแล้วบ่ลอย เชียงอึดหล่น
นี่
ห่านเสี่ยวเต็งหยุดหยุดหยุดเสี่ยว หยุดหยุด ฉันบังหนาอึ่งเสี่ยวก่อน
เฮ้ย
อ้า
จนยาว
พี่น้อง อึ่งมันอยู่สภาพนี่บ่เฮ้ย
เออ
ป้าอึ่งยามนี่มันเด้อป้าลุง
ตัวน้อยเฮ้ยตัวนี้นะเฮ้ยเออ
น้อยก็อย่ามันนะเฮ้ย บ่ได้ลกคนล้นปีกเอาเบิดเลยนะ ฮะ
วันแม่ไปถ่ายงามเถอะ
นี่มันอยู่นะพี่น้อง นี่ ป้าเฮ้ยเฮ้ยใช่แล้วพี่ อึ่งพี่น้องเอ้ยอืม
มาพี่อ่านมึงพูดไปเลยให้แท้
อืม
เรื่องบางห้าสิบต่อกัน
เว่มาทางนี้เออ
ต่อไปลูก
งามจะเป็นเบาะงามงามแต่มันมันอยู่
แง่ครับ
อืมอืมอืมคุณรถ ป้ามันอยู่ในเงาไผ่นี่พังว่าวนี่นะ เออมานำลังค่ะพี่น้องเลยเบิกสิพาพี่น้องไปเบิ่งก่อน มานำลังพี่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง จักโตเลยวะนี่วะเบิ่ง หนับก็เด้อหนับอ้างพวกนั้น <laughs> ว้าย บ่แม่นได้เป็นสิบกว่าแล้วบ่นี่ สิบปลายแล้วได้พี่เอ้ย ป้าโธ มานำหลังป้าลุง โพดโพ โพดโพได้มาเนาะ โอ้ยมันหนักโคตรมันหอยบ่ละฮะ
นั่นน่ะนะ
ป้าขี่แตก
ขี่แตก
เสียงแตกป้องแล้วนะได้
ไอ้คัน
ป้าพี่น้องมาพูดอึ่งน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อ
กูจะกลัวอีกคำเลยซุ ขี่แตกขี่แตน โอ้ยเห็นกระบะ โอ้ย
เห็ดกระบาบนี่กินมันแห่งกระเต็กเลย
ว่าแล้วคุณ
เตี้ยซาเมื่อยซาโตเต็งสิคุดดอก
บ้าเต็งแห่งบ่เมื่อยเต็งคันเต็งเห็น
เออเออตัวมานเอา
นะไปขยันฮ้อนชกถึง
ป้าเถอะนาง
คือจะอีกความ แข่งกันอยู่
ตอนนี้กำลังม่วนบ่เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยแถวตีนเต็งสิมีบ่
เออพูดเข้าไป
อืม
โอ้ยจับมันนะเฮ้ย
อืม
มึงเบิ่งกูตียับไป
บรรยากาศก็เด็ดแดดพี่น้องเอ้ย คันใดอื่นก็บ่เมื่อยดอกเนาะเฮ้ย
โอ้ยมึงอย่ามาหยั่ว
<laughs> เสียว่าอย่ามาหยั่วว่าซั่น
ขาเสียวเจ้า เจอเอาหนักมาจะกินหนูวะ
น้ำเด้นะทางหลังติง
นี่
เห็นอีกเลย
อือเฮ้ยมาถ่ายตัวใหญ่เฮ้ย
อุ้ยว้าวนี่ติปลา
ฉบับเลยค่ะเฮ้ย
พี่น้อง
เห็ดถั่วอยู่เนาะ
อุ้ยใหญ่แท้ใหญ่ว่าแท้พี่น้องเอ้ย
เด่นน่ะ
ปลา สิกินมันอยู่บ่เฮ้ยมันคือใหญ่แท้เนี่ย
ปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่เนาะนั่นนี่แล้วกูได้อันสี่หาโตนะเฮ้ย
อืม
ตี
ว้าย
ตัวใหญ่นี่เลยเฮ้ย
หอยเจ้าหอยเจ้าหอยอยู่กล้อง
นี่
ลายงามแท้นะเฮ้ย
โอ้ย ไปใส่ของตรงนี้เฮ้ย
เออ ใส่เลยเฮ้ย
นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสี่ยวได้เท่าไร เบิ่งก่อน เบิ่งห้องเสี่ยวก่อนเด้อ อีหยังเสี่ยวพวกกับเมียนี่คือหมานแท้เสี่ยว โตคือได้แท้นี่เฮ้ย
สิบกว่าโต
สิบปลายแล้วพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยพักผ่อน
โอ้ยหมอนี่หมานเด้อ
อือหมูมันขากอะไร
เออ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 
เต็งกายมันไปเด้เฮ้ย
อืม คุดคุดเฮ้ย ตอนนั้นคุดบาทเดียวก็เจอแล้วเนาะ
เอาหมองมันมีดิ เออมันเป็นหมูอยู่ในนี้ใช่เนาะ
อืม เออ
อึ่งอะไรวะ
พี่น้องเอ้ย
ฮะ
พี่น้องเคยกินอยู่บ่อึ่งพี่น้อง
เอ้ยตายบ่
เสียงยังร้อยแอดแล้วนะ
อึ่งนะฮะ
คิดว่าเสียงน้องคำโตด <laughs> มาอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยมันไปเขาของน้อย
เขาของไงเว้ย
พี่ป๊อปไปพูดอีกเลยได้ ป๊อปปลา
เออพูดนั่นแหละพี่
เออป๊อปปลาของอึ่งสามตัวเลยเฮ้ยผู้
มันดินเพียงนี่เด้ ดินเพียงเนี่ยมันมี เงย
เตี้ยกันได้สิบกว่าโตเลยดิค่ะ
มีเบิร์ดแล้วเขามันมี
อืม
ฮะ
เออนี่เฮ้ยแถมหมุงนี่นะ
จะเป็นลมแล้วนะเธอ มันดูนะ เมื่อยแล้วค่ะเอ้ย จะอาบน้ำหวยเลยหอย
อืม
นั่น
เฮ้ยเจออีกแล้วเฮ้ยหยุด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 เต้นก็คิดว่าห้อยเดือพอได้นี่นะ อืม พี่น้อง
อ่าน้ำก็เอวกันเลย
ป้าหมองมันอยู่พี่น้อง อืม
เอาออกมานั่งคำ ก็เอวเฮ้ยน้ำ
น้ำเฮ้ยน้ำ
น้ำ
น้ำตายแต่แทบมัน
ดึงให้แน่นะแม่เฮ้ย
ตายแต่แทบมันนี่จกสิฮอน
ฮอนฮอนจบ
เฮ้ย
โอ้เนาะ
เจ้าเซลพี่น้องเอ้ยใครเนี่ยแต่มานอึ่งเนี่ย
ดึงไปเลย
อืม
อืมมันอยู่แค่ไหนแหละ
อืม มันอยู่เทิงเนาะเฮ้ยเนาะ
มันเหาะเด้ ตื้นตื้นลงได้ขนาด
อืม โอ
โอ้ยเตะเตะเตะ
้ แถวแถวน่ะก็สิมีอยู่นั่นน่ะ พี่แล้วลงน้ำบ่เดียว
มันเหาะนะ ก็ลงที่จับมันเหาะ
โอ้
น้ำ รีบติดต่อด่า สาวคำสนี
อืม
จะจะโตแล้วครับ
หาโต้อะไรนี่
นี่
อะไรฮะ
โมนุนได้สะ
สาม
สาวคอเลยเนาะ นะครับ สาวคอคนอยากมาขุดอึ่งนะ ปวดแท้
เจออีกแล้วบ้านน้องคำพี่น้อง
ไงเนาะ
มานอีกแล้วสามไอคิวนอนอ่างล่างอยู่แท้นี่
อ้าตัวใหญ่เด้อเฮ้ยจำนี่แหละ
เอ อ เออ
ผู้หน้าผู้
เออ
ว้าไอ้เละ
พี่น้องเอ้ยคันพ่อสำเนียงนะจักหาตูนี่ เนาะ
อืมใหญ่แห้งเลย
อืมใหญ่แหง
เห็นอะไรครับ
ดึงออกเลยเฮ้ยใหม่นะ
พูดคือกันนะแม่เจ้าเห็นอะไรแต่
ว้าวมานอื่นพี่น้องเอ้ยมานอีกแล้ว
เฮ้ยเอาโขงมาหายเลยเฮ้ย
ป้า หานเห็นบ่
มันเมื่อยนี่แหละ
ป้าป้าเสียมเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ยได้อึ่งลายแห้งกับเมื่อยว่าสัน
อ้าวอ้าว
โคตรโพ พังวาวในอึ่งโดนนี่ยังเยอะมาก เนย
ก็มีเขาได้คุดอยู่นะ
เออ
อย่าคุดแห้งอย่างซับเพิ่นนะเฮ้ย
เออ
บอกว่าบอกนั่น
ใส่
เป็นบอกว่า
ใส่นะ แม่นหู้
โพดโพเนาะเฮ้ยเนาะ โตก็ได้หลายตึกไปได้เฮ้ย นั่น พี่น้องอึ่งพี่น้อง อืมผัวกับเมียได้แล้วของในโฮมสกันนะ
จนเหยียบเข้ามานี่นะเฮ้ย
เฮ้ยโฮมสกันได้แล้วของหนึ่งเฮ้ย
ฮะ อืม
เนาะ
อืม
แป๊บเดียวเลยเนี่ยนี่นะ อะไรพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็
สมมาพาควร
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย
หัวนั่ง
ได้หรือบ่ได้ก็ถาลุ้นกันต่อไปอีกพี่น้อง ได้หน่อยได้ลายสำใดเนาะ สบายดี กุดอึ่งต่อพี่น้อง